ผู้ชายคนนี้ถูกตัดสินว่ามีความผิดจากคดีฆาตกรรม แต่แทนที่จะได้รับโทษประหารชีวิตตามปกติ มันกลับมีการลงโทษที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นกำลังรอเขาอยู่ Grave Intention ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง สิบเก้า บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ วี ไอ ยู ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีกหนึ่งเดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ในอนาคตอันไกล รัฐบาลได้ตั้งกฎหมายใหม่ขึ้นมาแทนโทษประหารชีวิต พ่อแม่ของเหยื่อจะเป็นผู้ตัดสินว่าส่วนใดในร่างกายของฆาตกรจะถูกตัดออก ขั้นตอนนั้นจะดำเนินต่อไปไม่รู้จบ จนกว่าครอบครัวของเหยื่อจะพอใจและให้อภัย นักโทษจะถูกส่งไปที่เรือนจำที่มีความปลอดภัยสูงสุด ศัลยแพทย์เข้ามาพูดคุยกับนักโทษที่ชื่อวิลลี่บิงแฮม เขาเป็นนักโทษในคดีฆาตกรรม วิลลี่รู้สึกหดหู่และตกใจมาก หลังจากที่ได้รู้ว่ามือข้างหนึ่งของเขากำลังจะถูกตัดออกไป ศัลยแพทย์อธิบายอย่างใจเย็นว่านั่นคือคำตัดสินจากสิ่งที่เขาทำลงไป แต่ถึงอย่างนั้นวิลลี่ก็ยังไม่สามารถรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ เขาคิดว่ามันไม่ยุติธรรม วิลลี่บอกถึงแม้ว่าเขาจะฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งไปก็จริง แต่เขาก็ทำมันไปโดยที่ไม่รู้ตัว เนื่องมาจากผลของการใช้ยาเสพติดและการดื่มเหล้าอย่างหนัก วิลลี่บอกว่าเขาคงจะไม่มีทางก่อคดีแน่ ถ้าหากว่าเขามีสติดี แต่ศัลยแพทย์ก็บอกว่านั่นมันไม่ใช่ข้อแก้ตัว ถึงจะรู้ตัวหรือไม่มีสติ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าเขาได้ก่อคดีและพรากชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งไป รัฐบาลต้องการให้การลงโทษนี้เป็นตัวอย่าง เพื่อทำให้คนไม่กล้าที่จะทำผิด นั่นก็เพื่อลดอัตราการเกิดอาชญากรรมในระยะยาว โดยความตื่นตระหนกและสิ้นหวัง วิลลี่ได้พยายามขอให้ประหารชีวิตของเขาไปซะ แต่ศัลยแพทย์ก็อธิบายว่ากฎหมายมันได้ถูกเปลี่ยนไปแล้ว เขายังมีโอกาสที่จะได้รับการให้อภัยจากครอบครัวของเหยื่อ และออกไปเป็นตัวอย่าง เพื่อไม่ให้คนกล้าที่จะก่อคดี พ่อแม่ของเหยื่อส่วนมากจะรู้สึกสงสารและให้อภัยคนผิด หลังจากการผ่าตัดร่างกายครั้งที่สองหรือสาม แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น วิลลี่ก็ยังทำใจรับในสิ่งที่เขากำลังจะต้องเผชิญไม่ได้อยู่ดี เขาอาเจียนออกมาในห้องน้ำของห้องขัง สัปดาห์ต่อมาที่วอร์ดของโรงพยาบาล แพทย์ได้เริ่มเตรียมการผ่าตัด วิลลี่บิงแฮมจะถูกทำให้มีสติในทุกขั้นตอน สมาชิกในครอบครัวของผู้เสียชีวิต จะเฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของกระจก พ่อและลูกสาวของเหยื่อ คือผู้ที่มีสิทธิ์ตัดสินใจว่าวิลลี่จะถูกลงโทษมากแค่ไหน หลังทุกอย่างถูกเตรียมพร้อมพ่อก็ได้ออกคำสั่งให้เริ่มการผ่าตัดหลายสัปดาห์ต่อมาในชั้นเรียนวาดภาพของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งขณะที่เด็กๆกำลังวาดรูปทันใดนั้นเองวินลี่ก็ถูกนำตัวเข้ามาในห้องเรียนมือข้างหนึ่งของเขาถูกตัดออกไปวินลี่เล่าให้นักเรียนฟังว่าการกระทำผิดจะมีผลที่ตามมาอย่างไรเห็นได้ชัดว่าเด็กทุกคนต่างหวาดกลัวทันทีที่ได้เห็นชะตากรรมที่วิลลี่ต้องเผชิญในเดือนต่อมาวินลี่ถูกส่งเข้ารับการผ่าตัดครั้งที่สองแขนและขาอีกข้างของวิลลี่ถูกตัดออกสมาชิกในครอบครัวของผู้เสียชีวิตบางคนเริ่มที่จะสงสารและเห็นใจวิลลี่แต่นั่นไม่ใช่กับพ่อของเหยื่อวินลี่ถูกส่งตัวไปที่โรงเรียนของเด็กที่มักจะก่อปัญหารุนแรงนั่นก็เพื่อเป็นตัวอย่างให้เด็กที่มีปัญหาให้ไม่กล้าที่จะกระทำผิดและเปลี่ยนแปลงตัวเองวิลลี่บอกกับพวกเด็กมีปัญหาให้เปลี่ยนตัวเองซะในตอนที่ยังทันถ้าไม่อยากที่จะต้องมาลงเอยแบบเขาแม้ว่าวิลลี่จะเข้มแข็งเพียงพอและฟื้นตัวทางร่างกายได้ดีแต่โอกาสที่จะรับการให้อภัยจากครอบครัวของเหยื่อนั้นมันกลับช่างเลือนลางจนแทบจะไม่มีโอกาสความเครียดแค้นของผู้เป็นพ่อยังคงไม่จางหายไปแม้แต่ผู้คุมเองก็ยังรู้สึกสงสารต่อชะตากรรมที่วิลลี่ต้องเผชิญทุกคนได้แต่หวังว่าสมาชิกในครอบครัวของผู้เสียชีวิตจะรู้สึกสงสารและหยุดการลงโทษลงหลังการผ่าตัดครั้งที่สามประชาชนเริ่มออกมาประท้วงต่อการลงโทษที่โหดร้ายและป่าเถื่อนเช่นนี้วิลลี่ในวัย สามสิบแปด ปีที่ทำร้ายร่างกายและจัดการเด็กนักเรียนหญิงถูกส่งเข้ารับการผ่าตัดครั้งที่สามแม้แต่แพทย์เองก็ยังหวังวันนี้จะเป็นการผ่าตัดครั้งสุดท้ายพ่อของเหยื่อสั่งอย่างใจเย็นให้เริ่มการผ่าตัดศัลยแพทย์และผู้ดูแลมองหน้ากันด้วยความผิดหวังในการผ่าตัดครั้งนี้วินลี่ถูกผ่านำไตและปอดออกไปมันถูกนำไปบริจาคให้กับผู้ป่วยที่สมควรได้รับโอกาสในการมีชีวิตมากกว่าคนเลวๆแบบเขาหลังจากการผ่าตัดครั้งนี้แทนที่วินลี่จะดูโทรทัศน์ตามปกติเขากลับนั่งดูวิดีโอการผ่าตัดของตัวเองและหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งวินลี่ถามกับพยาบาลว่าพวกเขาจะเอาชิ้นส่วนไหนไปจากเขาไปอีกดีห้าเดือนต่อมาวินลี่มีกำหนดเข้ารับการผ่าตัดครั้งที่สี่น้องชายของเขาถูกตัดออกไปในครั้งนี้หลังจากการผ่าตัดครั้งนั้นวินลี่ก็ไม่ร้องหรือพูดกับใครอีกต่อไปเลยในการผ่าตัดครั้งที่ห้าวินลี่ไม่มีอารมณ์ใดๆเหลืออยู่อีกแล้วหูจมูกและปลายลิ้นของเขาถูกผ่าตัดออกไปในที่สุดครอบครัวของเหยื่อก็ตัดสินใจที่จะหยุดการลงโทษลงผู้คุมบอกกับวินลี่ที่แทบจะไม่เหลือความเป็นมนุษย์ว่าทุกอย่างมันจบลงแล้วห้าปีผ่านไปตั้งแต่นั้นมาวินลี่ถูกนำไปขังในห้องสุดท้ายทางทิศใต้ของชั้นบนสุดของเรือนจำไฟในห้องของเขาถูกเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลาสายตาของวิลลี่มองดูเพดานอยู่ตลอดเวลาในความเงียบงันเขาไม่สนใจอีกแล้วว่าตัวเองจะเป็นยังไงสภาพของเขาในตอนนี้มันไม่ได้ต่างจากการตายทั้งเป็นในสัปดาห์สุดท้ายของทุกเดือนวินลี่จะถูกพาตัวไปเป็นตัวอย่างเพื่อไม่ให้มีใครกล้าที่จะทำผิดหรือก่อคดีอีกและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ